เอาออกดีจริง ๆ เออ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ะเมนูการบนเมนูพี่น้องบนเมนู งานบ้านงานบ้านนี่จ้างานบ้านมาแล้วงานบ้าน วน บ่แม่นอิหยัง งานบ้าน <laughs> เอ้ย งานบ้านงานบ้านมาแล้วงานบ้าน อืม ตัดที่งานบ้านงานงานบ้าน เอ้ยพูด นี่ก็ น้ำเต้าหู้ นมสดเฉาก๊วยนมสด อันนี้ลูกสาวมันมากิน ก็เลยซื้อมาข้าวขาหมู เฮ็ดงานบ้านนี่พี่น้องทั้งจะไหลพร้อมทั้งเฮ็ดงานบ้านพร้อม ซื้อมาหมดแล้วนะฮักซื้อมาใหม่อีก มาใหม่อีก เนี่ยอุปกรณ์การทำงาน <laughs> พี่น้อง เออมีงานบ้านก่อนวันนี้เคลียร์งานบ้านก่อนจ้ะคลิปนี้ผมไม่ยังหลายแล้วจ้ะ ข้าวขาหมู กินข้าวเคลียร์งานบ้านก่อนแบบนี้ คลิปนี้แค่นี้ละจ้า